เพื่อนๆเดี๋ยวนี้จะพา ไปเที่ยวในตลาดปากน้ำกันนะครับ นี่สุขุมวิทขาเข้าเดี๋ยวเราจะ เลี้ยวซ้าย เข้าถนนสายลวด นี่ครับเลี้ยวซ้ายข้างหน้านี่เลยตาม พิซซ่า112ไปนี่ ทางเข้าตลาด ทางเข้าตัวเมืองจังหวัดสมุทรปราการ ไปแล้วเดี๋ยวเราขับตรงไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็จะไป เจอวงเวียนข้างหน้า นี่ครับข้างหน้านี่ครับ เรียกว่าวงเวียนตรงนี้ เขาเรียกว่าวงเวียนท้ายบ้าน ครับ เป็นหอนาฬิกาแต่ก่อนนี้จะเป็นนาฬิกาแบบเข็มนะครับตอนนี้ ปัจจุบันนี้ก็ใช้เป็น เทคโนโลยีไปแล้วก็คือเป็นตัวเลข ตรงนี้ก็ต้อง ระวังนิดนึงจะมีรถในวงเวียนด้วยนะครับ เราไปเราก็เกาะ เลนซ้ายเนี่ยทางเข้าตลาด อันนี้ครับเนี่ยเราตรงไปเลย จะมีข้ามสะพานนิดนึง อย่าแซงบนสะพานนะครับ ออกแซงได้อันนี้ one way ลืมบอกไปอันนี้คือ one way แซงได้ครับ อันนี้ตลาด เข้าเขตตลาดตลาดแรกนี่ก็เรียกว่าหัวเกาะ เดี๋ยวเราก็ขับตามทางเมนนี้ไป เรื่อยๆ แล้วก็จะมีตลาดบางค้อง มี3ตลาดติดกันนะแล้วก็จะเป็นตลาดปากน้ำ ถ้ามองเห็นไกลๆนั่นคือหอชมเมืองครับ ปราการ นี่นะครับซ้ายมือนะครับตลาดปากน้ำเนี่ยป้ายสีน้ำเงิน ตลาดปากน้ำตรงนี้ก็ต้องใช้ความเร็วกันอย่างระมัดระวังหน่อย มีรถเข้ารถออกตลาด นี่นะครับตลาดปากน้ำแล้วก็ เดี๋ยวช่วง ข้างหน้านี้ครับก็จะเป็นทางลงไป เป็นท่าเรือข้ามฟากนะครับ ที่จะข้ามฝั่งไปทางพระสมุทรเจดีย์นะครับ อันนี้เราก็เลยมาแล้ว แล้วที่มองเห็นไกลๆนู้นนะครับหลังคาสีแดงๆนี่ก็คือ ในส่วนของราชการนะครับศูนย์รวมราชการตรงนี้ ก็มี ศาลากลางด้วยนะ ครับแล้วตรงนี้นะครับที่เห็นเป็นสีเขียวๆ ข้างบนนั่นนะครับ สกายวอล์ก สกายวอล์กปากน้ำตัวเมืองปากน้ำนะครับก็จะทำ เป็นทางเดินให้เชื่อมต่อกันนะครับ เดินได้ดู วิวแม่น้ำเจ้าพระยาเดิน ไปจนถึง ไปชมวิวที่หอชมเมืองได้นะครับสีเขียวๆนี้ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะตรงไปแล้วทางด้าน ซ้ายมือที่ผ่านมานี่ก็จะเป็น ศาลากลางนะครับ แยกนี้นะครับตรงมาในซ้ายผ่านตลอด แต่นี้ถ้าเป็น วันหยุดเนี่ยถ้าเราจะ มาจอดรถนะครับที่ เพื่อที่จะไปต่อ ขึ้น BTS สถานีปากน้ำเนี่ยให้เราเลี้ยวตรงนี้นะครับเลยแยกมาแล้วก็เลี้ยว นี่ครับแล้วขับเข้าซอยนี้ไป นี่ครับแล้วก็มาเลี้ยวซ้ายทางนี้ครับ ก็จะมีทางออกตรงนี้เป็นลานจอด รถนะครับถ้าเป็นวันธรรมดาเนี่ย ก็จะแน่นไปหมดอันนี้เป็นช่วงเป็นวันหยุดราชการนะครับ ผมจะพาไปดูนะครับจะวิ่งตามลูกศรนี้ไปเนี่ย วันนี้วันหยุดก็อาจจะขับไปได้เนี่ยตรงไปก็จะเป็น ทางขึ้นสถานีปากน้ำนะ นี่ทางขึ้นสถานีปากน้ำก็จะเห็นหอนาฬิกาอยู่ทาง ซ้ายมือนิดหนึ่ง นี่ครับรถที่เขาจอดตรงนี้กันนะครับ ก็สามารถที่จะมาต่อ รถ BTS ก็เอารถจอดไว้ ที่นี่ได้นะครับหน้าศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการ โอเคเดี๋ยวเราวนไปต่อ อันนี้พามาให้ดูนะครับว่าถ้าเกิด จะเข้ามาวันหยุดนะครับ ศาลากลาง ทางซ้ายมือศาลากลางแล้วก็มองตรงไปก็จะเป็นจุดที่เราสามารถมา สักการะบูชา รัชกาลที่ 5 ได้นะครับ ตรงนี้ ก็สามารถวนออกไป เข้าตลาด ครับก็ตรงนี้ไปแล้วเดี๋ยวเราไปวนออก เข้าตลาด ก็คือวนกลับไป เป็นวงกลมนะครับไปผ่านตลาดอีกด้านหนึ่ง นี่ครับตรงนี้เราออกมาเนี่ย เราสามารถขับตรงไปได้เลยตาม มอเตอร์ไซค์นี้ไปแต่ต้องระวังรถทางขวานะ ต้องระวังรถทางขวาค่อยๆออกไป เข้าทาง ซ้ายมือตามเข้าไปตามเลนซ้ายไปตามเข้าไปนี่ตามรถเมล์ไปได้เลย เนี่ยเราก็จะมาตลาด นะครับนี่ก็เป็นบริเวณตลาด อีกด้านหนึ่งนะครับแต่ตรงนี้จะเป็นในส่วนของที่เป็น พวกอาคารพาณิชย์ที่ จะมีตลาด โต้รุ่ง นะครับ หรือตลาด ราชานะครับอยู่ทางด้านซอย ซ้ายมือข้างหน้านี่ เนี่ยถนนศรีสมุทร เข้าตรงนี้นะครับก็จะมีตลาด ขายอาหาร อยู่ในนี้ครับคือตลาดราชา เดี๋ยวเราข้ามสะพานนี้ไปก็จะ ไป เจอหอนาฬิกา นี่ครับเราก็จะมาครบที่หอนาฬิกานะครับเมื่อกี้ที่เราเข้ามา ครับก็เป็นการพาเที่ยวนะครับตลาดปากน้ำนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ฝากกด ไลค์กดแชร์ นี่ครับเราวนออกมา ทางที่เราเข้าไปอีกทีนะครับตรงนี้ก็จะ ออกจากถนนสายลวดนะครับแล้วก็ อยู่ที่ว่าเราจะเลี้ยวขวาก็ไปสุขุมวิทก็มุ่งหน้าชลบุรีไปเลยถ้าเลี้ยวซ้ายเราก็สามารถไปเข้าเมืองอีกด้านหนึ่งได้ ครับเลี้ยวซ้ายออกมาทางนี้ก็จะ วิ่งขนานกับ รถไฟฟ้า BTS นะครับ ก็จะเห็นสถานี สายลวด สถานีสายลวดเมื่อกี้นี้เราไปที่สถานีปากน้ำนะครับนี่สถานีสายลวด แล้วก็สถานีต่อไปก็เป็นแพร่กษาแล้วก็ เป็นสถานีที่ มีห้างสรรพสินค้า2ห้างนะครับ สะดวกนะครับถ้าใครอยู่บริเวณสถานีนั้น นี่คือทางเข้า หอชมเมืองนะครับ มีรถพอสมควร ครับเราสามารถเข้าได้ตั้งแต่ตรงนี้เลย